พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับข้าบดีว่า ข้าบดีหน้าตาของท่านแสดงว่าท่านกำลังไม่มีจิตไม่มีใจ หน้าตาของท่านผิดปกติไปแล้ว ท่านผู้เจริญหน้าตาของข้าพเจ้าจะไม่ผิดปกติได้อย่างไรเล่า เพราะว่าบุตรน้อยเป็นที่รักที่พอใจคนเดียวของข้าพเจ้าตายเสียแล้ว เพราะการตายของบุตรน้อยนั้นการงานก็มืดมน ข้าวปลาอาหารก็มืดมน ข้าพเจ้าเอาแต่ไปสู่ที่เผาลูก แล้วคร่ำครวญอยู่ว่าลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหนอยู่ไหน มันเป็นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละข้าบดีโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปายาสะทั้งหลายนั้นเกิดจากของรักมีของรักเป็นแดนเกิด ท่านผู้เจริญโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปายาสะทั้งหลายนั้นเกิดจากของรักมีของรักเป็นแดนเกิดได้อย่างไรกัน เพราะว่าความเพลิดเพลินและโสมนัสต่างหากที่เกิดแต่ของรักมีของรักเป็นแดนเกิด ข้าบดีนั้นไม่ยอมรับไม่คัดค้านคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกจากอาสนะแล้วหลีกไปเสีย เขาได้เข้าไปหากลุ่มนักเลงสกาที่เล่นสกากันอยู่ในที่ใกล้ๆกันนั้น เล่าเรื่องให้ฟัง แล้วก็ได้รับคำรับสมอ้างจากพวกนักเลงสกาเหล่านั้นว่า ถูกแล้วถูกแล้วท่านข้าบดีความเพลิดเพลินและโสมนัสเกิดแต่ของรักมีของรักเป็นแดนเกิดอย่างแน่นอนดังนี้ เขาก็พอใจว่าความคิดของเขาตรงกันกับความคิดของนักเลงสกาทั้งหลายดังนี้แล้วก็หลีกไป ซึ่งข้อนี้แสดงว่าความคิดของปุถุชนย่อมตรงกันเสมอแต่ไม่อาจจะลงรอยกันได้กับความจริงที่เป็นอริยสัจ